เข้มหัสวีร์พระเอกหนุ่มดาวรุ่งจากทางช่อง 7 HD ที่กำลังฮอตสุดๆณเวลานี้จากผลงานชิ้นล่าสุดของเขา นั่นก็คือเรื่องโซ่เวรี กระแสปังเรตติ้งก็เปรี้ยง วันนี้ทางช่องของเราก็จะมารวบรวมผลงานของเข้มหัสวีร์ในฐานะนักแสดงช่อง 7 HD ไปดูกันเลยว่ามีกี่เรื่อง และแต่ละเรื่องเรตติ้งสูงเท่าไหร่บ้าง ไปดูกันเลย ผลงานชิ้นแรกของเข้มหัสวีร์ไฮโซสะออน ประกบคู่กับแม็กกี้อาภา เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 7.4 เจ้าสมิง ประกบคู่กับทับทิมอัญญลิน เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 8.9 หัวใจลูกผู้ชาย ประกบคู่กับนาวทิสานาถเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 6.5 ตะกรุดโทน ประกบคู่กับเนยประภาดา เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 8.0 ตะวันอาบดาว ประกบคู่กับทิสาวริธิสา เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 7.9 โซ่เวรีกำลังออกอากาศอยู่ ประกบคู่กับมุกดานลินลักษณ์เรตติ้ง EP ที่ 9 อยู่ที่ 6.3 และผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องเผาขน ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่การ์ตูนณัฐชา ทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์ในฐานะนักแสดงช่อง 7 HD นะคะ แต่ละเรื่องก็เรตติ้งดีทั้งนั้นเลย ส่วนเคมีความฟินกับนางเอกที่เขาร่วมเล่นด้วย ก็มีถึง 2 คู่ด้วยกัน ที่กระแสแรงสุดๆ ก็จะมีคู่มุกดากับเข้มจากเรื่องโซ่เวรี เกิดเป็นกระแสคู่จิ้น พ่อจ๋าแม่จ๋าใครๆก็ฟินคู่นี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือทิสาวริธิสากับเข้มหัสวีร์ในเรื่องตะวันอาบดาว คู่จิ้นกาแฟนมสด แล้วพวกคุณล่ะชอบผลงานชิ้นไหนของเข้มหัสวีร์มากที่สุด และชอบคู่จิ้นคู่ไหนของเข้ม ไม่ว่าจะเป็นเข้มมุกดา เข้มทิสา หรือว่าเข้มกับนางเอกคนอื่นๆ ก็คอมเมนต์ให้เรารู้ด้วยล่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดล่ะ